เอาละครับเรากลับมาระเบิดความมันสะใจกันต่อ ห้า คู่ผ่านไป ไม่ผิดหวังจริงๆกับรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกทุกวันเสาร์นะครับน็อกไปแล้ว สี่ คู่
หนักๆ มันๆ กันทุกคู่ครับ รับรองว่าค่ำคืนนี้สุดแน่นอนครับ
และคู่สำคัญที่ท่านผู้ชมทุกท่านทั่วประเทศและที่นี่รอคอยมาถึงแล้วนะครับ นอกจากแฟนมวยที่นี่นะครับ Max Muay Thai Stadium pattaya แล้ว ยังมีท่านผู้ชมทางบ้านที่รับชมผ่านทางช่อง แปด อีกหลายล้านคนครับ เราจะเป็นสักขีพยานร่วมกันนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่คู่ในการชิงเข็มขัด champion
And now the time that you all waiting for, a final match of seventy-two kilogram tournament championship. และในในขณะนี้ครับ เราไปจะไปทราบกันว่าใครจะเป็นแชมป์คนที่ ห้าสิบเจ็ด ครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ
และแน่นอนนะครับ วันนี้ชิงชัยและชิงแชมป์กันในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม มุมน้ำเงินคนนี้เนี่ยมีแผลแตกฉกรรจ์สองแผล แต่น็อกคู่ต่อสู้มาได้ ดูว่ารอบชิงเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือนักชกมุมน้ำเงินจากจังหวัดเชียงใหม่ฉายา พยัคฆ์ร้ายเวียงพิงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน่ารักอสนิทพันธ์
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่หน่อยครับ Final match, ladies and gentlemen, and here is your fighters fighting out of the blue corner representing Chiang Mai. Put your hands together and welcome น่ารัก อ.สนิทพันธ์
หัวใจเกินร้อยจริงๆครับน่ารักอสนิทพันธ์นะครับ วันนี้คู่ต่อสู้ของเขาในการชิงเข็มขัด champion ในมุมแดงครับจากจังหวัดมหาสารคาม ฉายาครับน่ากลัวมากครับ ขุนเข่า หนึ่งพัน ซีซีครับ ปรบมือดังๆต้อนรับดีเซลเล็กสิทธิพนันเชิญ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักชกจากจังหวัดมหาสารคามหน่อยครับ Ladies and gentlemen, and here is your fighters fighting out of the red corner coming from มหาสารคาม Put your hands together and welcome ดีเซลเล็ก สิทธิพนันเชิง
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศ The Champion มวยไทยตัดเชือกกันแล้วนะครับ ครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ต้องเปิดหน้าบันทึกแล้วครับว่าระหว่างดีเซลเล็ก สิทธิพนันเชิงกับน่ารักอสนิทพันธ์ใครจะเป็นแชมป์
ต้องจารึกครับว่าแชมป์เนี่ยจะไปอยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับอีสานกับเหนือครับวันนี้
กรรมการผู้ว่าบนเวทีนั้นเป็นกรรมการสนธยาภัยอนันต์นะครับส่วนให้คะแนนนั้นมียอดยิ่งเกษรมาลาณัฐวุฒิสุขะและก็ชัยนาทหารวิเศษครับ
นักชกมุมแดงครับดีเซลเล็กวัยยี่สิบสี่ปีส่วนน่ารักนี่ยี่สิบปีครับ รอบรองชนะเลิศที่ผ่านมาพลิกฟ้าผ่าจริงครับน่ารักอสนิทพันธ์แผลแตกเวอะหวะเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นผลไหม
โอ้ย ดีเซลเล็กพยายามจะเน้นที่หมัดขวานะครับ หวังที่จะเปิดแผลของน่ารักให้กว้างขึ้นครับ
แม่ต้องบอกว่าสองคนนี่เสียกันคนละอย่างครับอีกคนหนึ่งมุมแดงเนี่ยชกมาสี่ยกอีกคนหนึ่งแตกยับเยินครับ
อ้าวมีจุดตำหนิทั้งคู่ครับ
พยายามจะเล่นที่วงในครับเบียดเสียดกันไปวัดกันไปพื้นเพเป็นมวยเข่าทั้งคู่ครับ โอ้โหเลือดออกอีกแล้วครับน่ารัก
โอ้โห ถ้า ได้ ได้แชมป์วันนี้ก็ต้องบอกว่าหลั่งเลือดชโลมเวทีเพื่อแชมป์แหละครับ
โอ้ต้องเอานวมเนี่ยปาดเลือดออกเลยครับวางแข้งซ้าย ดีเซลเล็กพยายามจะเดินเบียดชวนทะเลาะครับเจอลัดใน อะไรไม่ได้ครับ
พยายามจะขวางแล้วโอ้มีศอกขวาครับ ดีเซลเล็กนั้นพยายามเหลือเกินครับจะเปิดแผลของน่ารัก ให้กว้างขึ้นครับ
โอ้แล้วพยายามจะตีเหน็บเข้าไปครับดีเซลเล็กเน้นไปที่แผลของน่ารักก่อนเลยครับ นี่ครับ ต้องมีศอกนำเข้าไปครับ แล้วเกาะในเสียบซ้ายน่ารักพยายามจะสวนครับ จังหวะน่ารักยับ พยายามจะวนออกครับ โอ้ยวงในหนีไม่ออกเสียบ ได้กันมาคนละที่ คู่นี้ อาวุธอื่นอาจจะต้องวางไว้ที่มุมครับ
แลกหมัดแย็บไว้ก่อนแล้วมีศอกซ้ายครับน่ารักโอ้โห วางแล้วเสียบคนละดอกคนละที
โอ้เสียบซ้ายครับแม่น่ารักและลัดเอวแม่ดีเซลเล็กตีเหน็บเข้าไป ลุยต่อวางแข้งซ้ายครับน่ารักนี่ครับเตะซ้ายแล้วเสียบซ้ายดีเซลเล็กสวน หาจังหวะวางซ้ายอีกแล้วดันเข้ามาดีเซลเล็กแม่ขยับเขยื้อนตัวช้าเหลือเกินครับ
โอ้ ระบบการป้องกันตัวของ น่ารักนั้นต้องบอกว่าหลวมนิดเดียวก็เจอศอกขวาของดีเซลเล็กนะครับ
วางแข้งซ้ายครับใช้ซ้ายหน้า ดีเซลเล็กขยับถึงวงในครับแม่พยายามจะตี ไม่มีใครถอยครับดูครับ น่ารักครับโอ้โหแล้วแผลนี่เหมือนจะปริออกมาอีกแล้วครับ โอ้แผลจากที่ใหญ่ๆอยู่แล้วครับเขาพาปีกเข้ามา เลือดที่เข้าตาเข้าจมูกเกี่ยวได้ น่ารักทำยังไง ยับซ้ายและแทงเข่าซ้ายตามเข้าไปวางแข้งซ้ายได้อีกแล้วครับ
โอ้ จังหวะหลวมได้เจอแข้งซ้ายของน่ารักนั้นต้องบอกว่าเน้นเน้นเน้นเลยครับดีเซลเล็กล็อกในแล้วพยายามจะกดลงมาตี
น่ารักพยายามจะ ดักหลอครับหาจังหวะ ปะทะด้วยดูครับเสียบซ้าย พยายามจะหาจังหวะกดลงมา เด้งตีแม่แต่งตัวช้าครับหมดยกแรก เดี๋ยวพาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวที Max Muay Thai Stadium โอ้โหดูขออนุญาตให้ท่านผู้ชมดูแผลแตกก่อนนะครับ ชัดๆไปเลยครับนี่ใต้ตาทางด้านซ้ายครับกับเหนือคิ้วทางด้านซ้ายเช่นกันครับ พิษจากศอกของบุรุษเหล็กครับแต่ตัวเองนี่พลิกเอาชนะน็อกมาได้และดูภาพช้าในช่วงที่ผ่านมาครับพยายามจะยิงกำปั้นเข้าใส่และโอ้ยศอกครับ
โอ้ย อ่าดีเซลเล็กนั้น เหมือนกับนี่ครับพยายามจะเปิดแผลแตกของน่ารักให้มากขึ้นครับ โอ้โหเน้นที่ศอกขวานะครับหน้าสะบัดไปเลยครับน่ารัก
อ่าต้องใช้วาสลีนโปะแผลคัดเลือดกันใหม่อีกแล้วครับ บาดแผลค่อนข้างที่จะยาวกว้างครับ วันนี้ต้องขออนุญาตชื่นชมหัวใจครับ สู้เหลือเกินหนุ่มวัยเพียงแค่
อ่า
ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะครับจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
อ่า
โอ้โห
มาจากเชียงดาวโน่นนะครับต้องบอกว่าเป็นอำเภอที่ต้องบอกว่าบรรยากาศนั้นสวยงามครับเชียงดาวอ้าว
แล้วเป็น เป็นอำเภอท่องเที่ยวด้วยครับสวยงามเอาเลยครับแต่ดูครับน่ารักวันนี้เพื่อคนเชียงดาวครับ
โอ้ อ้าวต้องถามดีเซลเล็กก่อนแล้วครับว่าจะยอมหรือเปล่าครับ
ดีเซลเล็กหวังจะเอาเข็มขัดกลับมหาสารคามเช่นกัน
อ้าว ต้องบอกว่ามหาสารคามตอนนี้โด่งดังในเรื่องของมวยครับเพราะมีประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ อ่า ร้อยตำรวจโทนิรันดร์ยศพลครับ บูมวงการมวยอ้าวมหาสารคามกับเชียงดาว เชียงใหม่ครับ
โอ้แล้วน่ารักเด้งตี ไม่ถอยโอ้ยศอกขวาของน่ารักครับ
โอ้ย เอาพยายามจะศอกใส่ดีเซลเล็กบ้างนะครับน่ารัก
เหลี่ยมออกมาดีเซลเล็กลัดแม่น่ารักเป็นฝ่ายลัดเอวครับ ลุยต่อ หาจังหวะเสียโอ้ยแล้วแม่คิดตรงกันครับ
โอ้ย นี่ครับ สวนเข่าด้วยกันทั้งคู่เลยครับเข่าใครดีกว่าคนละดอกคนละที
เอาเลยครับน่ารักยกมาได้สองทีครับแล้วแทงคาไว้ ไม่ถอยครับปักหลักหาจังหวะพยายามจะตบออกมาบิดมาโอ้ยแล้วเป็นดีเซลเล็กชิงตีอ้าได้เหลี่ยมนี่ครับ
โอ้ อ่า
โอ้กระแทกเข่ายัดเข้าไปครับจังหวะตามน้ำอ่าแล้วตบด้วยศอกซ้ายแล้วตามด้วยขวา
แล้วมาเป็น ทุบแล้วน่ารักดีเซลเล็กเบียดเข้าไป
โอ้โหแกฮึกหรือว่าแกลุยที่กระโบน่ากลัวครับน่ารัก ไม่โมโหครับบุรุษเหล็กเห็นมาแล้วเจอมาแล้วครับ วางแข้งขวา โอ้โหแล้วเสียบซ้ายครับ
ดีเซลเล็กเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ อยู่ที่การยืนระยะเลยครับโดนต่อโดนโอ้ยซ้ายหน้าของน่ารัก
โอ้โหแล้วเสียบซ้ายดักแม่เจอซ้ายคืนล็อกไว้แล้วกดแม่แล้วตีไปที่ด้านหลังครับ ดีเซลเล็กขยับลุยต่อเจอแข้งซ้ายดักไว้และยิงหมัดขวาตรงเด้งตีไปอีกทีหนึ่งครับดีเซลเล็ก โอ้โห คู่นี้ ชุดใจครับพยายามจะตัดลำตัวโอ้ยแล้วแม่ดูเหลี่ยม
ล็อกมาล็อกมาล็อกมากดแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเสียบด้วยเข่าขวาครับ
ใครดีใครอยู่ครับห้ามทรหดเนี่ยใครจะดีกว่ากัน เริ่มจากดีเซลเล็กครับภาคเหนือล็อกมาโอ้โหคีบได้แล้วครับ
อ่าดีเซลเล็กจังหวะคีบจังหวะแทงนั้น จะแจ้งครับน่ารักขยับวางซ้ายดีเซลเล็กเบียดเข้าไป
โอ้แล้วเด้งตีสองดอกนี้ครับน่าน่ารักนี่ไปลงล่างครับ ขยับเดินมาพยายามจะปัดศอกแล้วก็ปัดล่าง โอ้โหดูครับวัดกันที่วงในล้วนๆครับหมดยกครับ เราอยู่กับคู่ชิงชนะเลิศ The Champion มวยไทยตัดเชือกในพิกัด เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมอยู่นะครับนี่คือชมหน้าและบาดแผลที่แตกของน่ารักอสนิทพันธ์ ส่วนมุมแดงก็คือดีเซลเล็กสิทธิ์พนันเชิงนะครับ ดูครับแม่ดึงมาแล้วเสียบซ้าย น่ารักปัดล่างและจังหวะตามน้ำครับโอ้กระแทกเข้าเต็มๆ กระโดงคางเลยครับ ดูจังหวะวัดกันที่วงในครับคู่นี้ มวยเข่าอาชีพด้วยกันพยายามจะป้ายหน้าขวางหน้าครับดีเซลเล็ก โอ้แล้วทิ้งหมัดขวาตรงเข้ามาครับ หน้าสะบัดพอควรครับน่ารัก มาตามกันต่อครับ ยกสุดท้ายหากเสมอมี
อ่า
sudden death ครับ
แน่นอนครับถ้าเสมอนั้นเราต้องหาตัวผู้ชนะเพื่อที่จะซิลแชมป์มาครองให้ได้ครับ
วันนี้พกศักดิ์ศรีของคนจังหวัดจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวนะครับส่วนทางด้านมุมแดงก็คืออำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
อ่า โอ้โหนาดูนนี่ต้องบอกว่ามีพระธาตุนาดูนนะครับที่โด่งดัง อ้าวสามนาทีที่เหลือจะเป็นสามนาทีที่ตัดสิน ว่าใครแพ้ชนะหรือว่าจะเป็นสามนาทีที่ต้องต่อ sudden death ครับ
โอ้เปิดฉากมาเดินลุยเข้าใส่ทันทีเลยครับดีเซลเล็กน่ารัก พยายามจะปิดมาเสียบซ้าย โอ้และเด้งตีขวาครับ
โอ้ คนละดอกคนละทีเลยครับ อยู่ที่การยืนระยะว่าใครเป็นอย่างไรโอ้ย อ่าขยับ เสียบด้วยซ้ายล็อกใน
บิดมาแล้วเด้งตี
โอ้โห ต้องบอกว่าอาวุธเข่านั้นทันกันเลยครับ
มาตัดล่างเอาละครับกดแขนมาทีบได้แล้วเสียบซ้ายโอ้ยดีเซลเล็กดึงแล้วคืนเหมือนกัน
ดีเซลเล็กก็ไม่หนีนะครับโอ้ยดูครับเสียบซ้าย
แยกมาดีเซลเล็กมาถึงตัวเลยครับ
อ่า
กดมาเสียบ ผัดกันตี เด้งตี
เอาครับเดินยังคงเดินต่อครับดีเซลเล็กอ่าน่ารักแทงดีเซลเล็กล็อกแล้วตี ล็อกแล้วตี
หาจังหวะโอ้แล้วเสียหลักครับ ล้มลงไป
โอ้แล้วยังเดินต่อครับ ดีเซลเล็ก
เสียบแล้วพับคาดีเซลเล็กหาจังหวะเด้งตีได้กันมาคนละดอกคนละทีครับ
โอ้แล้วดูครับเรื่องหัวจิตหัวใจ ต้องบอกว่าเกินร้อยด้วยกันทั้งคู่ครับพยายามจะงัดศอกขึ้นมาแล้วเจอครับดีเซลเล็กโอ
อ้าวแล้วจังหวะนี้ครับ
้
ปิ้นหลุดออกไปนอกเวทีเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไปต่อโอ้พยายามจะงัดศอกซ้ายครับ น่ารัก
โอ้โหจิตหัวใจแกร่งเกินร้อยทั้งคู่ครับดูครับตี ของแล้วเสียบโอ้และยัดดอกนี้ครับน่ารักบิดมาหาจังหวะ เจอลูกแทงคาไว้ครับ
อ่ะ ยังคงเดินต่อแล้วเสียบซ้าย ตี
จังหวะมัดหาจังหวะม้วนแล้วล็อกคอตีครับทั้งคู่โอ้โหหันมาเจอศอกของน่ารักครับดีเซลเล็ก
แล้วโอ้ดูจังหวะการโหมตีของดีเซลเล็กครับ
ขยับหาจังหวะกันต่อครับกรรมการแยกมาดีเซลเล็กถึงตัวล็อกในเสียบน่ารักชิงตีนี่ครับแล้วแทงแล้วคาไว้เหมือนกันครับ โอ้มันอกมั่นใจทั้งคู่ครับ
วางซ้ายดีเซลเล็กเดินต่อล็อกในแล้วตี
เดินทุกยกจริงๆครับ ดีเซลเล็กขยับลุยต่อถึงตัวเจอปักศอกซ้ายดักไว้ เข็นแล้วตีเสียบดีเซลเล็กกดลงมาแม่น่ารักแทงก่อนครับ
โอ้อ้าวล็อกใน ตี ล็อกแล้วเด้งตีครับ ดีเซลเล็ก
หาจังหวะเสียบขวาดันเข้าไปแล้วนี่ครับโอ้ยเจอศอกดัก โอ้โหหัวใจครับ
โอ้โห
หัวใจเกินร้อยน่ารักชิงเดินบ้างปักศอกดีเซลเล็กล็อกใน
ล็อกใน
และเด้งตีเอาไว้ครับแม่ตีเหน็บเข้าไปเลยครับ โอ้ สุดยอดจริงๆครับคู่นี้ เดินทุกยกครับ ฟัดกันทุกวินาทีดูครับจังหวะแข้งซ้ายแลกกันเกี่ยวและคืนด้วยเข่ากระแทกมา เสียหลักเหมือนกันครับ
อือหือแล้วนี่ก็จังหวะกดมาตี โอ้โห ดูครับเสียบซ้ายเสียบขวา
ดูตบออกมาแล้วก็สับศอกซ้ายครับ
อือหือ
โอ้โหคล้องได้แล้วดูครับนี่ครับแม่ วิถีทำการของเขาเลยครับวงใน
โอ้โห อ่าคนละดอกคนละทีเลยครับ
มันอกมั่นใจทั้งคู่ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับใครคือแชมป์ครับ
กลับสู่บนเวทีนะครับ คู่นี้นะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ผมอยากให้แฟนมวยทุกท่านปรบมือให้กับความใจสู้ของน่ารักอ.สนิทพันธุ์ โอ้โหกึกก้องทั่วเวทีจริงๆครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยจริงๆนักสู้จากจังหวัดเชียงใหม่
โอ้ดูเดือดกันจริงๆครับซัดกันจนตกเวทีเลยฮะแต่ก่อนจะไปฟังผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับเราไปดูรางวัลพิเศษกันก่อนว่า Fighter หรือ Super Fighter
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Blue Corner Red Corner Super Fighter ปุ๋ยโฟร์แมน
รับกันไปคนละ หนึ่งหมื่น บาทครับ Both fighter receive Super Fighter prize ten thousand baht each.
แต่ว่ากีฬาก็ต้องมีแพ้มีชนะครับเพราะฉะนั้นมาดูที่ผลคะแนนกันเลยครับ หลังจากผ่านไปสามยกนะครับกรรมการรวมคะแนนให้ผู้ชนะและครองเข็มขัด the Champion มวยไทยตัดเชือกคนที่ห้าสิบเจ็ดได้แก่นักชกจากมุม มุมแดง ดีเซลเล็ก สิทธิพนัญเชิ
And the seventy-two kilogram champion, Red Corner, ดีเซลเล็กสิทธิ์พนันเชิง
ง
ในลำดับนี้ครับขอเชิญคุณชาญชัยพึ่งเจียม คุณชนะทิพย์อินุดม รองนายสนามมวย max muaythai และคุณธงทรงเพียรทรัพย์ รองประธานบริษัท max muaythai ขึ้นมาบนเวทีเพื่อมอบรางวัลครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับช่วงต่อไปเป็นคู่เอกของรายการนะครับจบจากคู่นี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับคู่เอกต้องบอกว่า champion มาต่อยนะฮะวันนี้
ลำดับนี้ครับขอเชิญคุณชาญชัยพึ่งเจียม มอบเงินรางวัล สามหมื่น บาทให้กับรองชนะเลิศครับ มุมน้ำเงินครับน่ารักอสนิทพันธ์ ลำดับต่อไปครับขอเชิญคุณชนะทิพย์อินุดม รองในสนามมวย max muaythai มอบเงินรางวัลให้ ห้าหมื่น บาทให้กับผู้ชนะของเราครับ
แล้วก็ช่วงสำคัญนะครับวันนี้กัปตันมิกซ์ครับคุณธงทรงเพนทรัพย์รองประธานบริษัท max muaythai คาดเข็มขัดแชมป์คนที่ห้าสิบเจ็ดของรายการให้กับดีเซลเล็ก สิทธิพนันเชิญจากจังหวัดมหาสารคามครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับคู่เอกของรายการครับคู่ที่เจ็ดนะครับ The Champion มวยไทยตัดเชือก
มันเอาไว้